ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดี กับทุกท่าน นะครับที่ ตัดสินใจที่จะศึกษา ต่อในระดับปริญญาโท แล้วก็ ขอขอบคุณที่ท่านเลือก นะที่จะศึกษากับสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน สถาบันของเราก็ เปิดดำเนินการมาแล้ว10 ปี นะครับระดับปริญญาโทนั้นเรา ก็มีประสบการณ์ในการจัดการศึกษา มาตั้งแต่ปี 2555 ที่เราได้พัฒนาหลักสูตรขึ้นโดยสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนเนี่ย เราเป็น สถาบันอุดมศึกษาของเอกชน นะที่ตั้งขึ้นโดยมูลนิธิ สถาบันส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน นะซึ่งเรามี องค์กรที่มาร่วมมือกัน4องค์กรด้วยกัน นะประกอบด้วยปตท.ธกส.สวทช.หรือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ แล้วก็มีมูลนิธิหมู่บ้าน ทั้ง4องค์กรเนี่ยครับมาร่วมมือกัน เป็นมูลนิธิ แล้วเป็นผู้ขอใบอนุญาตก่อตั้ง สถาบันแห่งนี้ขึ้น เพราะเจ้าของสถาบันแห่งนี้ก็อยากย้ำว่าเราไม่ใช่องค์กร ที่แสวงหาผลกำไร แต่เป็นองค์กรที่มุ่งจัดการศึกษา ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถาบัน ซึ่งเรากำหนดว่า เราจะเป็นสถาบันชั้นนำ ในการจัดการศึกษาเพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ และความยากจน ซึ่ง ทุกคนคงเห็นตรงกันว่าปัญหานี้คือปัญหาใหญ่ที่สุด ที่ปรากฏอยู่ในสังคมไทยทุกวันนี้ จากวิสัยทัศน์ตรงนี้ครับมันมาสะท้อนลงมาที่การจัดการหลักสูตรเพราะในระดับปริญญาโทที่ท่านสมัครเข้ามาศึกษาเนี่ย หลักสูตรของเราก็จะใช้คำว่าการพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการ นะเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่จะทำให้การศึกษาเนี่ยไปแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจน ของคนในท้องถิ่น ในชุมชน ในองค์กรและเครือข่าย ที่นักศึกษาทั้งหลาย อาศัยอยู่หรือมีความสัมพันธ์กับกลุ่มเหล่านั้น เพราะในการเรียนการสอนของเราจึง พัฒนาระบบการเรียนการสอน ที่ วิทยานิพนธ์ก็ดีสาระนิพนธ์ก็ดี จะต้องลงมือปฏิบัติที่เราเรียกว่าเป็น Action Research เพื่อที่ท่านจะได้ลงมือทำ ค้นหากลไกเครื่องมือต่างๆในการที่จะไปตอบสนอง วิสัยทัศน์ของการศึกษาที่จะทำให้ อุดมศึกษาหรือการศึกษาในระดับปริญญาโทเนี่ยไปแก้ปัญหา ในท้องถิ่นของเราได้จริง เพราะสถาบันเนี่ยก็จะสนับสนุนให้นักศึกษาจัดหลักสูตรและคณาจารย์ ที่มีประสบการณ์ ในเรื่องนี้ให้กับนักศึกษาอย่างเต็มที่ นะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะ พัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือและกลไกต่างๆผ่านการทำวิทยานิพนธ์และสาระนิพนธ์ เพื่อที่จะให้กลไกหรือเครื่องมือที่เราสร้างขึ้นเหล่านั้นนะครับ ได้ไปแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจน ให้กับ ท้องถิ่นของเรา ซึ่งอาจจะศึกษาผ่านกลุ่มองค์กรชุมชนที่มีอยู่ทั่วไป ศึกษาผ่านทางเครือข่าย สมาคมหรือชมรม ศึกษาผ่านชุมชนและ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้ ตามพื้นฐานการงานและอาชีพของนักศึกษาแต่ละท่าน ที่เข้ามาศึกษา ซึ่งเราอยากให้ท่านทำจากจุดยืนของท่านเอง แปลว่าถ้าท่านทำงานอยู่ที่อำเภอ ท่านอยู่ที่พัฒนาชุมชน ท่านก็ใช้กลไกตรงนั้นนะครับจากตำแหน่งของตัวเองนะไปต่อยอดสู่งานวิจัย แล้วก็ได้พัฒนาเครื่องมือใหม่ๆขึ้นมา ที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจน นะครับนี่คือวิสัยทัศน์และหลักสูตรของเรา ส่วนการไปศึกษาในพื้นที่ซึ่งเรากำหนดไว้ว่าเทอมหนึ่งเนี่ย เราจะพบกันที่สถาบันส่วนกลาง1ครั้ง นะและพบกันในท้องถิ่น2ครั้ง เป็น3ครั้งครั้งที่4ครั้งสุดท้ายต้องมาสอบมานำเสนอ paper และบทความที่สถาบัน เป็นครั้งที่4การลงไปที่ท้องถิ่นไม่ได้แปลว่าเป็นการ เปลี่ยนที่บรรยาย แต่แปลว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เมื่อนักศึกษาลงทะเบียนชำระค่าธรรมเนียมต่างๆแล้วเนี่ยทางบัณฑิตก็จะตรวจสอบว่านักศึกษา สนใจประเด็นอะไรที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นวิทยานิพนธ์หรือหัวข้อสาระนิพนธ์ของเรา จะเป็นสิ่งแวดล้อม เป็นเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เป็นเรื่องของ การประกอบการชุมชนเป็นเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเป็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็เอาความสนใจของนักศึกษาเป็นตัวตั้ง เมื่อเราจัดกลุ่มได้แล้วเนี่ย เราก็จะจัดให้นักศึกษาได้ลงไปเรียนรู้ ในท้องถิ่นในภูมิภาคของท่าน ตามที่สถาบันเนี่ย ได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องนั้น ให้ คำแนะนำและให้คำปรึกษากับเราพร้อมกับอาจารย์ประจำหลักสูตรของสถาบันที่ส่วนกลางเนี่ยก็จะลงไปด้วยเมื่อสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆดีขึ้น สถาบันก็คงจะได้ต้อนรับนักศึกษา ระดับปริญญาโท ในทุกภูมิภาค ก็ให้นักศึกษาทำความเข้าใจแล้วก็ได้ยึดถือเป็นแนวในการปฏิบัติจะทำให้ท่าน สามารถเรียนตามแผนการเรียนที่กำหนดไว้ สามารถที่จะ นำเสนอหัวข้อวิทยานิพนธ์ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เพราะโดยแผนแล้วเนี่ยเมื่อสิ้นภาคเรียนที่หนึ่งท่านต้องรู้แล้วว่าท่านต้องทำเรื่องอะไร สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่าน ที่ตัดสินใจเข้ามาศึกษา ประสบความสำเร็จในการศึกษาในหน้าที่การงานและหวังว่า จะได้นำความรู้ ที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนไปเป็นส่วนหนึ่ง ในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ และความยากจนตามวิสัยทัศน์ของสถาบัน และหลักสูตรที่เรากำหนดขึ้น ขอให้ทุกคนประสบ ความสำเร็จมีสุขภาพกายใจ ประสบความสำเร็จในการงานและศึกษาสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการสวัสดีครับ